ดีแล้วนะไม่ถ่ายเพราะเดี๋ยวเก็บไปฝันได้อะอันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าของคนที่ถูกฝึกไว้ใช้งานนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะดูเด็กมากๆเลยอะคือเขาบอกว่าแก่ที่สุดก็อายุประมาณ ยี่สิบ ส่วนเด็กมากๆก็จะประมาณแบบสิบกว่าขวบเองนะคือยังไม่วัยรุ่นเลยนะผู้หญิงนะครับบางคนก็ถูกเขินด้วยนะคือจะสังเกตว่าเยอะมากๆเลยนะพวกนี้ก็จะเป็นแบบคนที่ทำงานที่นี่นะส่วนบางคนก็ทำงานไปแล้วก็โดนทรมานไปด้วยนะปัจจุบันก็คือหายสาบสูญหมดเลยนะครับคุกตวลสเลงสมัยตอนที่เขมรแดงจะเป็นอย่างนี้นะคือภายนอกอะของคุกอะก็จะแบบมีล้อมรอบด้วยลวดหนามเลยนะเหมือนเป็นคุกของจริงเลยนะคือปัจจุบันมันเป็น museum แล้วเขาก็เอาออกนะครับเขาก็จะมีภาพประกอบให้ดูนะเหตุผลที่เขาจับคนที่มีความรู้เข้ามาในนี้เพราะว่าคือเขาต้องการที่จะควบคุมง่ายๆนะครับคือเอาคนที่แบบไม่ฉลาดอะอยู่ในประเทศกัมพูชานะเพราะว่าเขาจะได้ควบคุมง่ายนะมันก็เป็นกฎของคอมมิวนิสต์นะคือถ้าฉลาดมากเกินไปมันจะเกิดการต่อต้านนะรูปภาพของเชลยศึกเขมรแดงนะคือคนนี้เขาเป็นวิศวะพวกเครื่องยนต์รถไฟคือเขาจับมาทั้งครอบครัวเลยนะคือเขามีลูกทั้งหมดหกคนนะครับคือเขาเลยนะเขาเรียกว่าลางโคตรเลยนะทั้งครอบครัวเลยอ่ะคนเนี้ยก็จะเป็น professor เกี่ยวกับทางกฎหมายนะครับก็ถูกจับมาเหมือนกันนะคนนี้ก็จะเป็นแบบด็อกเตอร์ผู้ผลิตยาเป็นแบบ doctor of medicine นะ professor ทั้งสองคนเลยนะคือเป็นสามีภรรยากันนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบประชาชนนะครับที่ถูกจับเข้ามาคือภาพเยอะมากเลยอันนี้เป็นเด็กหมดเลยนะเป็นเชลยศึกว่าน่าจะติดมากับพ่อแม่นะคือเขาก็จับเข้ามาในคุกนี้ด้วยนะน่าสงสารมากเลยอ่ะเนี่ยเป็นเด็กหมดเลยนะมีทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเลยนะเด็กเล็กๆเลยคือพวกนี้ไม่น่ารอดชีวิตนะครับ